วัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สสบ 4 ปี จุดเด่นของหลักสูตรคือ เน้นด้านเทคโนโลยี บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อจัดการสารสนเทศในห้องสมุด และสำนักงานสมัยใหม่ การจัดการอย่างเป็นระบบ สอนให้วิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณธรรม และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาห้องสมุดให้ทันสมัย เนื้อหาที่เรียนคือ หลักสูตรครอบคลุมทักษะการจัดการข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบได้แก่ บรรณารักษศาสตร์ สารสนเทศศาสตร์ การบริการสารสนเทศ ทักษะเสริม จบมาทำอาชีพ สามารถทำงานได้หลากหลายในองค์กรที่ต้องการทักษะการจัดการข้อมูล หรือสารสนเทศ เช่น 1. บรรณารักษ์ Librarian ในห้องสมุดทุกประเภท 2. นักเอกสารสนเทศ Information Scientist หรือเจ้าหน้าที่ด้านเอกสารสารสนเทศ 3. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศสำหรับผู้ที่สนใจ IT 4. นักจัดการเอกสาร Document Manager 5. อาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่น งานธุรการ งานเลขานุการ นักจัดการดิจิทัลคอนเทนต์ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สสบ 4 ปี จุดเด่นของหลักสูตรคือ เน้นด้านเทคโนโลยี บูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร เพื่อจัดการสารสนเทศในห้องสมุด และสำนักงานสมัยใหม่ การจัดการอย่างเป็นระบบ สอนให้วิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดระบบสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณธรรม และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาห้องสมุดให้ทันสมัย เนื้อหาที่เรียนคือ หลักสูตรครอบคลุมทักษะการจัดการข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบได้แก่ บรรณารักษศาสตร์ สารสนเทศศาสตร์ การบริการสารสนเทศ ทักษะเสริม จบมาทำอาชีพ สามารถทำงานได้หลากหลายในองค์กรที่ต้องการทักษะการจัดการข้อมูล หรือสารสนเทศ เช่น 1. บรรณารักษ์ Librarian ในห้องสมุดทุกประเภท 2. นักเอกสารสนเทศ Information Scientist หรือเจ้าหน้าที่ด้านเอกสารสารสนเทศ 3. นักวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศสำหรับผู้ที่สนใจ IT 4. นักจัดการเอกสาร Document Manager 5. อาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเช่น งานธุรการ งานเลขานุการ นักจัดการดิจิทัลคอนเทนต์ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศ